สุมาลีคิดว่าเราไปเที่ยวอ่างทองกันดีกว่าไหม
น้ำท่วม
แหมไม่ท่วมแล้วตอนนี้น้ำลดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอ่างทองก็เป็นเมืองสวยเราไปเที่ยวอ่างทองกันดีกว่า
เหรอ ใช่ ที่ไหนก็ได้ไปเถอะเดี๋ยวแม่มาไม่ได้ไปอีก
เดี๋ยวขับรถไปให้
จ้ะ
เป็นบุญหรือไรครั้งเดียวได้ไป อ่างทองเมื่อยามน้ำเจิงนองที่เคยมองก็คลายมน
ไปกับเขา
ได้ยินชื่อมานานเป็นชื่อบ้านหรือชื่อตำบล ด้วยขาดผู้คน สนใจใหญ่ดีชื่อสมศักดิ์ศรี ชื่อแปลกดีอ่างทองผิวสาวเหลืองเรืองรองเคล้ากับฟองน้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลำคลองน่ามองหนักหนา แม่น้ำ ในตา จนเห็นใบหน้าชายา ผุดพอง เพลงหงฟ้าของแอนมาจากแคว้นสาวแดนอ่างทอง ประหนึ่งเรียกร้องให้พี่และน้องมาถึงชัยโยมาไหว้พระหลวงพ่อโต เพื่อสุขขอ สุขใจ แม้จะย้อนมาใหม่อ่างทองเปิดใจตลอดเวลา ไปกันเถอะพี่
จ้า
เอาของไปด้วยสิเขาจะไปเที่ยวแล้วลืม